ครับ สวัสดีครับวันนี้ครับพบกับปีตายอีกแล้วนะครับที่ อีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองนะครับหาง่ายมากๆเลยนะอยู่ใกล้โรบินสันแล้วก็ อยู่เส้นถนนบุรีรัมย์นางรองวันนี้นะครับของพี่ต่ายจะมีปล่อยรถลูกค้าหนึ่งท่านเป็นลูกค้าจากจังหวัดสุรินทร์นั่นเองนัดเจอกันก็ประมาณสัก8โมงเช้านะครับเพราะว่าลูกค้าเนี่ยจะรับรถ9โมง9นาทีเพราะฉะนั้นมีเวลา1ชั่วโมงในการจ่ายเงินทำเอกสารนั่นเองนะตอนนี้ก็เวลาประมาณสัก6โมง20นะครับพี่ต่ายก็จะมาดูความเรียบร้อยให้รถของลูกค้าอีก1รอบแล้วก็ไปซื้อพวงมาลัยมาให้นั่นเองอ่ะเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าลูกค้าจากจังหวัดสุรินทร์เนี่ยเขาจะดูเป็นรถรุ่นไหนกันนี่ ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นสีเทาแลมโบแบบแหลมๆเลยนะครับคันนี้มันก็คือเจ้าตัว X Series Speed ซึ่ง เมื่อคืนนะครับก็มีลูกค้าที่ติดตามทางเพจของพี่ต่ายนะต่ายขายอีซูซุสอบถามราคารุ่นนี้มาพอดีเลยนะครับเจ้าตัว X Series Speed ตัวเตี้ยนะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ 740,000 บาท 740,000 บาทถ้วนนะสังเกตไหมนะครับมันไปชนราคาเจ้าตัว Highlander 1.9 เกรด LDA เอ้า 740,000 นะครับก็ได้สติกเกอร์ที่ฝากระโปรงมาแบบนี้เลยนะครับลูกค้าท่านอื่นสามารถซื้อไปติดตั้งเพิ่มนะแล้วก็โลโก้ของ Isuzu เนี่ยเขาจะเป็นโลโก้ Isuzu สีแดงนะครับแบบนี้กระจังหน้าของเขาก็จะเป็นเขี้ยวสีแดงเลือดหมู แดงสดกับแดงเลือดหมูนะซึ่ง ด้านบนมันก็จะเป็นดำ piano black นั่นเอง จุด หลักๆนะครับของเจ้าตัว X Series คันนี้ที่ทำให้มันแตกต่างจากรุ่นอื่นอย่างชัดเจนนั่นก็คือชุดสเกิร์ตนะครับที่มาในรูปทรงที่มีความสปอร์ตมากๆในปี 2023 นั่นเองเคลือบด้วย Kevlar แล้วก็มีเจ้าตัวลิ้นสีแดงที่ชายสเกิร์ตของเขาป้ายแดงยังไม่ได้ใส่นะครับแล้วก็ตัวไฟตัดหมอกรุ่นนี้มีมาให้มันเป็นไฟตัดหมอกแบบฮาโลเจนนั่นเองแต่ว่าไฟหน้าของเขาเนี่ยมันเป็นไฟหน้าแบบ LED ทุกคนมาพร้อมกับเลนส์โปรเจคเตอร์สามารถปรับระดับได้มากถึง4ระดับเลยทีเดียวตัวนี้นะครับไฟ daylight ก็มีมาให้ เดี๋ยวพี่ต่ายให้ดู เขาเรียกว่าด้านข้างหล่อๆของเขาโหยุงเยอะมากเลยช่วงนี้หน้าฝนนะครับความปลอดภัยใน X Series คันนี้นะครับที่ให้มาก็ได้แก่เจ้าตัว ABS นะครับพร้อมกับระบบ <laughs> ไม่ใช่ระเบิด <laughs> ระบบเสริมแรงเบรกนะครับก็คือมันเขาเรียกว่าเราไม่ต้องเหยียบเบรกแรงนะครับเดี๋ยวเขาจะช่วยเพิ่มพลังเบรกในการเบรกให้เราเองนะครับมันทำให้เรา มีความปลอดภัยและก็ระยะในการเบรกสั้นนั่นเองอันนี้นะครับก็จะเป็นเจ้าตัวล้อแม็กซ์ของเขานะเป็นแม็กซ์สีดำเงานะครับทุกคนในวงกลมก็จะเป็นโลโก้ Isuzu สีแดงตัวนี้ สเปคเดิมจากโรงงานทุกอย่างเลยนะ แล้วก็ดิสเบรก4ล้อ ส่วนยางที่เขาให้มาเป็นยาง Bridgestone นะอีซูซุของเราให้ยาง Bridgestone เลย แล้วก็ 215 70 16 นั่นเองนี่ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นลืมเปิดแฟลช ตอนนี้ยังเปิดได้ไหมไม่สามารถเปิดได้นะครับทุกคนนี่ อันนี้ก็จะเป็นช่วงล่างของเขาอ่ะไม่เห็นไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะมาพร้อมกับกระจกมองข้างที่สามารถ ไม่ใช่สามารถสิ ปรับเนี่ยพับมันพับด้วยมืออยู่แล้วนะทุกคนเนี่ย นะครับแต่ว่าสิ่งที่เขาให้มาอีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นไฟเลี้ยวที่กระจกด้านข้าง แตกต่างกันนะครับจากกับรุ่นอื่นนะที่ก็มีสัญลักษณ์ของเจ้าตัว X Series รุ่นอื่นไม่มี อีกอย่างหนึ่งนะครับชุดอุปกรณ์ตกแต่งพิเศษก็คือเจ้าตัวชุดสเกิร์ตของเขานั่นเอง ก็คือได้ตั้งแต่ด้านหน้าไปจรดถึงด้านท้ายรถเลยทีเดียวเลยพี่ต่ายจะให้ดูนะครับโดยปกติแล้วมือเปิดเนี่ยมันจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ แต่ว่าพี่ต่ายติดไอ้ตัวครอบเข้าไปนะครับมันยังทำให้คันนี้มีความสปอร์ตและก็ความหรูหราในขณะเดียวกันกันศาสตร์เรียบร้อย X Series คันนี้นะครับจะมีตัวไล่ฝ้ากระจกด้านหลังด้วย ไฟเบรกดวงที่ 3 มีให้นะ แล้วก็ ตัวล้อแม็กซ์ด้านหลังนะครับมาตรฐานเดียวกันนะครับจากโรงงานก็คือมาเหมือนกับด้านหน้าเลยนะแต่ว่าแตกต่างกันตรงที่เจ้าตัวระบบเบรกนะครับอันนี้เขาจะเป็นดรัมเบรกนั่นเองช่วงล่างตัวเตี้ยทุกรุ่นนะครับแหนบเนี่ยเขาจะใช้อยู่ 5 แผ่นด้วยกัน แต่ว่าถ้ายกสูงเนี่ย เขาจะใช้ 4 แผ่นใช่ไหมทุกคน แล้วก็การวางตำแหน่งของตัวเตี้ยเนี่ยมันวางไว้ใต้เพลาแบบนี้เลย ตัวล้อกระทะนะครับก็จะเป็นยางอะไหล่ก็จะเป็นล้อกระทะขนาด 16 นิ้วเช่นเดียวกัน นี่ อันนี้ก็จะเป็นชายสเกิร์ตด้านหลังของเขานะ นี่เหมือนรถสปอร์ตเลยทุกคน เขาถึงบอกว่ารถสปอร์ตเชิงพาณิชย์นะครับ ช่วงนี้ 1.9 ก็ต้องบอกว่าแรงกันมากๆเลย เมื่อเช้าก็ขับรถไล่ชนหมาแล้วก็ไปชนรถคนอื่น <laughs> ที่ชลบุรี <laughs> ตัวสติกเกอร์นะครับ มันก็จะมีสติกเกอร์ให้ตรงนี้นะ ด้านท้ายมือจับนะครับ มันเป็นสีเดียวตัวรถพี่ต่ายใส่โครเมียมให้ เขามีกล้องมองหลังซ่อนอยู่ด้วยนะ สวยนะครับรุ่นนี้ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่ อยากได้รถสักหนึ่งคันนะครับ ไว้แต่งซิ่งก็ได้หรือว่าขับเดิมๆก็ได้ คันนี้ตอบโจทย์สุดๆเลยทีเดียว เพราะว่าเราขับเดิมๆเนี่ยก็ดูเท่อยู่แล้วเพราะเขามีชุดแต่งให้ เดี๋ยวพี่ต่ายจะเปิดให้ดูภายในกัน โอ้มืดมากเลย ฝนตกแต่ยังร้อนอยู่ ส่วนเครื่องยนต์นะครับ อันนี้เขาจะไม่มีเครื่องยนต์ 3.0 ให้เลือกนะ เขาจะมีเฉพาะ 1.9 เท่านั้น ลูกค้าถามมาว่าพี่ต่ายภาษีระหว่างเจ้าตัว 4 ประตูนะครับ ที่เป็น 1.9 กับ แคปที่เป็น 1.9 ภาษีต่างกันประมาณตอนนี้ต่างกันประมาณ 1,100 มั้งตัว 1.9 ที่เป็นแคปเนี่ย 1,350 ตัว 1.9 ที่เป็น 4 ประตูเนี่ย 2,495 บาท ไม่เกี่ยวกับเตี้ยไม่เกี่ยวกับสูงนะ แยกเป็นแค่แคปกับ 4 ประตูเท่านั้นเอง เอ้า คุยไปคุยมาไปเรื่องภาษีได้ไง <laughs> <laughs> เดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างนะครับ อาจจะเห็นไม่ชัดนะเพราะมันมืด พี่ต่ายลืมเปิดแฟลชอัตโนมัติไว้นะครับ นี่ ด้านข้างประตูของเจ้าตัว X Series คันนี้นะครับ บานประตูแคปเปิดได้กว้างถึง 90 องศา จุดยึดนะครับสำหรับบานประตูแคปเนี่ยเขามี 2 จุดเลยนะ ด้านบนมีน็อตอยู่ 3 ตัวด้านล่างก็ 2 ตัวรับรองแข็งแรงทนทานและปลอดภัยเลยทีเดียว ตัวบริเวณแคปของเขานะครับออกแบบให้มีความกว้างเนี่ย เวลาที่มันกว้างนะทุกคนทำให้เราเนี่ยไปใช้สอยพื้นที่ภายในเอาเปิดไฟนิดนึงนะครับได้อย่างสะดวกสบายมากขึ้นหลากหลายมากขึ้น เอาสัมภาระเข้าไปวางหรือว่าเข้าไปนอนพักผ่อนเวลาที่เดินทางไกลๆอย่าลืมเปิดกระจกด้วยนะเวลานอนพักผ่อน <laughs> เดี๋ยวได้หลับยาวทุกคนนะครับแล้วก็นี่จะเป็นแผงด้านข้างประตูของเขา ดาบเนี่ยจะเป็นดำ piano black ทุกคนนี่เป็นดำ piano black แล้วก็ตัวบุนุ่มด้านข้างประตูใช่ไหมมันจะเป็นผ้าเกรดพรีเมียมสวิตช์ควบคุมกระจกไฟฟ้าเป็นสีดำ piano black ซึ่งพวก LDA เนี่ยมันจะเป็นสีดำด้านนั่นเอง รูปทรงของตัวโอ้โหยุงเฮ้ย <laughs> เปิดแป๊บเดียว รูปทรงของตัวเบาะเขานะครับนี่ก็จะมาพร้อมกับเบาะผ้าเกรดพรีเมียมทรงสปอร์ตสีดำแดงตัดกันนะครับจะเป็นแบบนี้เลย ก็ยังมีตรงนี้เปิดเนี่ย นี่เปิดไฟให้ลืมไปด้วยไหนก็เปิดละไฟส่องสว่างนะครับก็มีตรงกลางเนาะแล้วก็ด้านหน้า ของผู้ขับขี่นั่นเองนี่ ตัวบริเวณคอนโซลด้านหน้านะครับไม่มีการบุนุ่มมาให้แต่ว่ามันทำให้มีความ ให้มีความสปอร์ตนะครับมากๆด้วยเจ้าตัวโลโก้ของ Isuzu สีแดงพวงมาลัยปรับได้ 4 ระดับนะทุกคนขึ้นลงหุบเข้าหุบออกนะกุญแจเป็นกุญแจรีโมทแบบนี้นะนี่ แล้วก็หน้าจอ 7 นิ้วนี่ รองรับตัวสมาร์ทโฟนนะครับไม่ว่าจะเป็นตระกูล iOS หรือว่าตระกูล Android นะครับตัว Air เนี่ย Air ก็จะออกแบบให้มีการใช้งานง่ายไม่รู้เห็นไม่เห็นตัวเกียร์นะครับรุ่นนี้ไม่มีเกียร์อัตโนมัติให้เลือกจะมีเฉพาะเกียร์ธรรมดานะครับทุกคนเดี๋ยวพี่ต่ายลองปรับไปนี่ นี่เขาบอกมันปรับความสว่างได้ แต่ตัวกล้องไม่รู้จริงไหมประมาณนี้ ทำไมพี่ต่ายไม่ไปถ่ายข้างนอกครับแสงจะได้เยอะๆบอกเลยว่าข้างนอกเนี่ย เมื่อกี้ตอนที่พี่ต่ายเดินเข้ามานะครับฝนมันก็ไปปล่อยแล้วเพราะฉะนั้นเราไม่อยากเสี่ยงเนาะเราก็ถ่ายข้างในดีกว่าส่วนใครอยากเห็นจังๆก็เดี๋ยวรออีกรอบหนึ่งอ่ะโอเคก็ขอให้ FC ทุกท่านลูกค้าทุกท่านนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆไม่เจ็บไม่จนเดี๋ยวพบกับพี่ต่ายใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ